ทอดปลาทูไว้ตำน้ำพริก ปลาทูเราต้องทอดนะคะ คั่วพริกหอมกระเทียม ต้องคั่วไฟอ่อนๆ จะได้สุกพร้อมกัน เริ่มหอม ตำพริกหอมกระเทียม ที่คั่วสักครู่นี้ พอตำได้ที่แล้ว เราก็จะเอาปลา ที่เราเตรียมไว้ ลงไป โอ้ เมนูที่ คนไทยขาดไม่ได้